ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy hog หรือ แฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมไม่มีอะไรนะครับจะมาสอนวิธีการบักหมูนะครับหมูช้างนะตามหน้าปกคลิปเลยนะครับนะพอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาส่งข้อความมาให้ผมนี่นะน้องริวตันติยวุฒินะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะเขาบอกว่าพี่เอา ไอ ดี รองหรือ ไอ ดี หลักก็ได้นะครับวางไข่งูให้กัดหมูหูช้างนะครับผมตายเสร็จแล้วก็เอา ไอ ดี ที่เราไปวางไข่งูอ่ะชุบชีวิตหมูช้างขึ้นมานะครับนะแล้วก็หมูช้างจะอายุเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยหกสิบสี่วันหรือหนึ่งปีนั่นเองนะครับผมผลลัพธ์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนะที่เขาส่งรูปให้ดูนะครับ มันเป็นไปได้จริงๆหรอนะครับแต่ผมให้น้องเขาลองกับแม่พันธุ์แล้วนะครับแม่พันธุ์อ่าแบบแม่พันธุ์ต่างๆนะครับนะผลปรากฏออกมาก็คือไม่ได้นะครับผมน่าเสียดายเนาะถ้าเกิดว่าบัคแม่พันธุ์ได้ก็น่าจะใช้กันยาวๆนะครับเพราะว่าส่วนมากมีปัญหาแม่พันธุ์จะหมดอายุนะครับตายก่อนเสมอนะเออก็ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ผมได้ทำการอ่าเตรียมไข่งูเสร็จแล้วก็ยาชุบชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไข่งูหนึ่งอันแล้วก็ยาชุบชีวิตหนึ่งอันนะครับที่ต้องใช้เนาะแล้วก็ฟาร์มที่มีรหัสหูช้างนะครับผมหมูหูช้างนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าหมูหูช้างมันส่งได้นะครับแต่น้องเขาบอกว่าส่งได้เนาะแต่ก็ไม่ทันได้ส่งมานะครับผมผสมพันธุ์เล่นๆในฟาร์มรองมันก็ดันได้มานะครับผมโอเคตัดภาพไปฟาร์มรองผมเลยละกันนะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่กับฟาร์มรองของผมแล้วนะครับนะก็มีหมูประมาณนี้นะครับผมผมจะทำการกัดนะครับเอ่อใช้แบบไข่งูนะครับกัดหมูหูช้างเนาะมาลองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าได้ก็ยืดชีวิตยาวๆนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์ยาวๆเนาะแต่เสียดายนะครับยังน่าเสียดายอยู่ที่ใช้กับแม่พันธุ์ไม่ได้เนาะโอเคครับผมแตะตรงนี้นะครับแต่แล้วก็ใช้ไข่งูเนาะกัดหมูหูช้างนะครับปึ๊บ เออตายนะครับตายอย่างเขียดเนาะ นะครับผมหมูหูช้างปกติจะอยู่ได้ประมาณสิบเก้าวันนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวผมจะชุบชีวิตก่อนนะครับแตะไปปึ๊บ ใช้ยาชุบชีวิตเลยนะครับหนึ่ง สอง สามดูนะครับมา ปึ๊บเอาละครับฟื้นมาละเตรียมดูกันนะครับว่าอายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับดูนะครับนี่นะสามร้อยหกสิบสี่วันนะครับโอ้โห ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผมนะใช้เป็นพ่อพันธุ์ยาวๆเลยนะครับนะเท่าที่รู้มาเขาบอกว่าส่งได้แล้วนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเนาะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะจากสิบกว่าวันนะครับผมเพิ่มมาเป็นสามร้อยหกสิบสี่วันหรือตีกลมๆก็ปีหนึ่งพอดีนะครับใช้กันยาวๆเนาะหนึ่งปีโอเคถ้าเกิดว่าจะหมดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าบั๊กอีกบั๊กอีกบั๊กอีกแล้วมันจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็ต้องไปลองกันดูนะครับนะใช้กันยาวๆนะครับก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าผิดกฎของเกมหรือเปล่าไม่น่าจะผิดเนาะเขาอาจจะสร้างมาอย่างนี้จริงๆนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับนะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมใครมีวิธีอะไรที่เจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทส่วนตัวมาบอกได้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย